กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมใจสิทธิพงศ์ อายุ53ปี อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นผู้คบคุ้น ภาคอีสานค่ะ นี้สมใจจะมาส่งการบ้าน มากับโรงเรียนของหนูค่ะ สมใจอยู่ในโรงเรียนของหนูอยู่เตรียมอนุบาลค่ะ วันนี้จะมาส่ง ครูรู้ให้ไปจับเข่าคุยกับกิเลสค่ะกิเลสเรื่องอาหารค่ะ ใจกินอาหารแบบไม่ปรุงอะค่ะแบบไม่ปรุงคือกินตามลำดับ กินผักลวกผักต้มก่อนแล้วก็ น้ำผักผลไม้ก่อนแล้วก็ ผักสดแล้วก็ผักลวกผักต้มสมใจก็ กิน บวบต้มก่อนค่ะบวบต้มอย่างเดียวที่จิ้มเกลือค่ะไม่ปรุงค่ะเพราะช่วงที่มาส่งการบ้านกับครูรู้บอกว่าเราอยากกินน้ำพริกไงไปจิ้มน้ำพริกแล้วมัน ครูรู้สอนให้เราหัดอ่านกิเลสก่อนที่จะไปกินเนี่ยค่ะว่า มันชวนไปกินแบบไหนเนี้ย พอไป กินได้ บวบ2ลูกกินไปได้ลูกนึงกิเลสก็ชวนว่าโอ๊ยไม่ไหวหรอก ชวนไปจิ้มน้ำพริกสักหน่อยสมใจก็ไปจิ้มน้ำพริกอะค่ะไปจิ้มน้ำพริกพอเอาน้ำพริกมาจิ้มนะมันเผ็ดค่ะมันเผ็ดมากเลยแล้วก็ มันแบบมันแสบเลยแล้วก็บอกก็คุยกับกิเลสว่าเป็นไงล่ะแกอยากจิ้มนะไงกินได้ไหมล่ะอร่อยไหมล่ะอย่างเงี้ยค่ะมันอร่อยเหมือนเดิมไหมก็บอกไม่อร่อยเลยเผ็ดค่ะ บอกคุยกับกิเลสอย่างเงี้ยค่ะก็หัดคุยกับกิเลสแต่วันนั้นน่ะสนใจ กินข้าวแบบไม่ต้องปรุงก็ได้ แต่มันรู้สึกมันไม่ เบิกบานนะคะมันไม่อิ่มเงี้ยค่ะ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆเย็นๆอ่ะเอ้าอยากจะไปกินเส้นบะหมี่อีก ก็หัดเถียงกับเขาอีกว่า ไปกินบะหมี่เนี่ย คุณรู้บอกว่าคุณรู้สอนก็ทำตามคุณรู้ก็หัดคุยกับเขา มันปัญญามันดับมันไม่มีปัญญามาตั้งนานแล้วกินแล้วเจ็บกินแล้วป่วยเนี่ยจะเอาอีกไหมจะกินอีกไหม เนี่ยจะกินอีกไหมกินแล้วก็เซลล์มันก็เสื่อมทำให้เราเจ็บเราป่วย กิเลสก็บอกว่า ไม่กินก็ได้ยอมค่ะแต่ไปขอกินเส้นมะละกอค่ะ <laughs> ขอกินเส้นมะละกอ สมใจก็อ้าวก็ได้กินเส้นมะละกอก็ได้แต่ไม่กินเส้นบะหมี่ค่ะก็ได้ประมาณแค่นี้เองค่ะกิเลสสมใจอะค่ะได้เรียนรู้กิเลสประมาณแค่นี้ยังเถียงเขาไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เอากิเลส มาให้คุณรู้ช่วยแนะนำค่ะว่าจะทำยังไงต่อไปดีอีกคะ
ค่ะโอ้นี่ขนาดไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ถือว่าเจรจากันได้พอควรแล้วนะคะ ค่ะเชิญคุณลูกขวัญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นิดหน่อยโอ้ป้าสมใจ อันนี้เป็นแล้วนะ จริงๆอ่ะ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าเราจะแพ้มันดูเหมือนแพ้นะแต่จากเมื่อก่อนที่ป้าสมใจไม่เคยคุยกับมันเลยมันชวนป้าสมใจไปไหนป้าสมใจก็ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะไปตามเขาดุมดิบดุมดุมเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าลักษณะแยกกายแยกจิตของกิเลสออกได้นะพอกิเลสชวนปุ๊บป้าสมใจคุยไม่กินเรากินมาทั้งชีวิตพ้นทุกข์มาสักเรื่องไหม อันนี้คือการให้ปัญญากับเขาเนี่ยป้าสมใจทำแบบนี้ทุกเรื่องเลยที่กิเลสพาป้าสมใจไปประเด็นไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ว่าเราจะทำได้ตามที่เราตั้งไว้ไหม ประเด็นอยู่ที่ว่าเราได้เห็นความคิดของกิเลสตรงนี้คือประเด็นสำคัญ แล้วได้สอนเขาถึงแม้ว่าสอนเขาแล้วเขาไม่ฟังแต่ป้าสมใจก็ไปกินตามที่เขาบอก แล้วก็ตามไปสอนเหมือนที่ไปกินน้ำพริกนั่นแหละป้าสมใจ พอไปกินน้ำพริกแล้วมันเผ็ดไง เป็นไงล่ะบอกแล้วไม่ฟังไม่ต้องมาบ่นนะว่าเผ็ดว่าแสบท้องอย่าบ่นนะอันนี้คือลักษณะตามเข้าไปสอนเขาอีก เขาจะได้ชัดขึ้นการที่เราตั้งศีลไว้แล้วเราไปแตะ เพราะเราสู้กิเลสไม่ไหวพอแตะปุ๊บปัญญาก็จะขึ้นได้ปัญญาขึ้นไหมพอไปกินแล้วเผ็ดได้ปัญญาไหม
ได้ปัญญาค่ะแล้วก็ไม่ รสไม่ดีเหมือนก่อนแล้วค่ะไม่น่ากินเลยแสบลิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละคือความชัดในสติที่วิจัยกิเลสได้ว่าอ๋ออยากกินอยากกินกำลังของมันเท่าไหร่ป้าสมใจรู้นะตอนที่มันอยากกินอ่ะกำลังมันขนาดไหนพอไปกินปุ๊บโอ้ยความอร่อยมันทำไมมันไม่ได้ความอร่อยไม่มีเลยมันมีแต่ความเผ็ดอันนี้ก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งที่กิเลสเคยติด อ๋อเมื่อก่อนอร่อยแทบตายนะอร่อยจนจะตายอยู่แล้วจนทุกข์อยู่แล้วเนี่ย พอล้างกิเลสได้พอไปแตะปุ๊บอ้าวทำไมความอร่อยไม่มีไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะอันนี้คือความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดของกิเลสที่ไม่ติดในน้ำพริกถ้วยนั้นแล้ว แต่มันจะยังไม่ตายซะทีเดียวพี่สมใจก็สอนมันแบบนี้แหละต่อไปที่มันอยากกินอีกก็เอาปัญญาจากครั้งที่พลาดคราวนี้มาสอนอีกครั้งที่แล้วกินแบบนี้นะเอ้ยเผ็ดเอาเปล่าแสบลิ้นไปหมดแล้วเอาเปล่า สอนมันแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งที่มันดื้อจะไปกินแบบนี้แล้วมันจะยอมตายเป็นตัวตัวเป็นเรื่องๆอันนี้แหละนี่แหละการเริ่มป้าสมใจถูกทางและแม่นเป้าด้วยนะคะจากเดิมที่ป้าสมใจไม่เห็นกิเลสเลยไม่เห็นกิเลสเลยแล้วนี่แม่นเป้าแล้วถูกทางแล้วค่ะทำแบบนี้ค่ะเอาสาธุสู้ๆค่ะ
ขอบพระคุณคุณลูกค่ะ
ค่ะอยากเพิ่มเติมตรงส่วนของความยินดีนะคะ นี่เราตั้งต้นที่จะลดกิเลสเนี่ยก็ยินดีได้แล้วโหเราเนี่ยเป็นไม่ธรรมดานะเราเป็นผู้ที่จะลงสนามในการลดละเลิก กิเลสได้เนี่ย เราเป็นผู้ที่ ถือว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่มีวิชาที่จะมาล้างกิเลสนะคะยินดีได้แล้วนะคะเราเห็นกิเลสเราก็ยินดีได้ แล้วได้ลงมือล้างกิเลสของเราเราล้างกิเลสเราสู้กิเลสได้เราก็ยินดี เราสู้กิเลสไม่ได้นะคะสู้กิเลสในฝั่งคือกิเลสมันก็จะมีฝั่งของกามและฝั่งของอัตตานะคะมันมีสองฝั่งด้วยนะ ทีนี้น่ะกามมาสู้เต็มที่แหละกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยนะคะที่พวกเราสู้กันอยู่นี้เรื่องกามแหละเป็นหลักนะคะในกรณีที่สู้เต็มที่แล้ว สู้ไม่ได้แล้วเราไปสัมผัสเขาไปกินเขาเนี่ยก็คือการยอมลดอัตตาของเราลงเพราะว่าอัตตาคือตัวยึดดีนี่เรายึดดีสู้กับกิเลสนี่คือตัวยึดดีนะคะยึดดีสู้จะเอาชนะกิเลสเนี่ย แต่ทีนี้ในวาระที่โอ้มันสู้ไม่ไหว เราลดอัตตาของเราลงมา ไปสัมผัสเพราะว่าเราก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วอย่างที่ครูรู้ขวัญบอกแม้แต่ไปกินก็ได้ประโยชน์เราเก็บประโยชน์ได้แต่ตอนที่เราลดอัตตาลงมาเนี่ยก็ถือว่าเรากำลังปฏิบัติอยู่นะคะเรายังอยู่ในสนามอยู่นะ มีศิลปะในการต่อสู้ไงคะแต่สู้ฝั่งนี้อ๋อไม่ไหวยอมได้แต่ไม่ใช่ยอมแล้วเราจะล้มเลิกนะคะเป็นการยอมแบบมีปัญญาเหมือนกันเราก็ใช้ปัญญาแล้วเรายอมเราก็ยินดีได้ที่เรา การลดอัตตาของเราก็คือการปฏิบัติอย่างหนึ่งเราก็ยังยินดีได้แม้ว่าจะ ไม่ใช่ชัยชนะตอนนั้น แต่เราเก็บประโยชน์จากการยอมนั้นได้นะคะทำให้การล้างกิเลสน่ะเรายินดีได้ตลอดเวลาเลย จะไม่ทุกข์กับการที่ล้างกิเลสทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันก็คือทุกข์จากการที่จะออกจากกิเลส นั่นก็คือ เป็นทุกข์ที่เป็นเนกขัมมะอยู่นะคะตรงนั้นน่ะมันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละการล้างกิเลสมันก็มีทุกข์แต่ให้เราเข้าใจได้ว่ามันเป็นทุกข์ที่เรียกว่า เนกขัมมะนะคะเป็นโทมนัสแบบที่แบบเนกขัมมะคือกำลังออกจากกิเลสเรายินดีกับทุกข์นั้นได้ยินดีว่าเรากำลังอยู่ในสนามแล้วก็สู้ด้วยปัญญานะตอนนี้เรามีศิลปะในการที่จะต่อสู้เอากิเลสสุดท้ายเขาก็จะเพียงพล้ำจากศิลปะที่เรามีนี่แหละนะคะแล้วเรายังเป็นผู้สู้กิเลสที่แบบมีครูด้วย มี ไม่ไหวสงสัยมีข้อสงสัยที่ในระหว่างการต่อสู้นั้นเราไม่เข้าใจอะไรเรายังมีครูที่เราจะมาปรึกษาหารือมีหมู่มิตรดีนี่แหละค่ะครูของเราก็คือหมู่มิตรดีนะคะที่เราจะเข้ามา สอบถามกันดังนั้นจะเป็นการสู้กิเลสได้อย่างเบิกบานค่ะอสมใจก็จะเบิกบานได้ตลอดเลยนะคะเมื่อก่อนเราจะเห็นความเคร่งเครียดในใบหน้าของอสมใจแต่ตอนนี้เราก็ได้เห็นความเบิกบานที่ปรากฏในใบหน้าของ คนที่กำลังอยู่ในสนามต่อสู้นะคะยินดีกับอสมใจค่ะให้กำลังใจสู้ๆค่ะ
ขอบคุณคุณรู้นิดหน่อยค่ะ
โอกาสครับ
ค่ะเชิญพี่ยักษ์ค่ะ
ยินดีกับความสัมมาของอาสมใจนะครับสังเกตดูนะครับพอเราปฏิบัติไปสักช่วงหนึ่งลดกิเลสได้เนี่ยไอ้วิปลาสที่เราเคยมีมันจะหายไป อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราจิ้มพริกเนี่ยอร่อยตอนนี้เราไปจิ้มเกลือพักหนึ่งเรากลับมาจิ้มพริกเนี่ยเรารู้เลย มันไม่อร่อยเลย คือการที่ลดกิเลสกลับไปเสพตามที่เราเคยยึดนะมันจะได้ความจริงที่เป็น เวทนาใหม่ที่เราอ่านแล้วโอ้ไม่น่าหลงไปขนาดนี้เลยเพราะงั้นอย่างที่พี่นิดหน่อยบอกเมื่อกี้ครับปฏิบัติธรรมเนี่ยลดกามแล้วก็มาลดอัตตาคือไปเสพนั่นแหละแต่เสพไปพิจารณาไปว่ามันจริงไหมไอ้ที่เราเคยหลงอ่ะ
นี่ไป เดี๋ยวให้น้องคิดให้
เราจะได้เวทนาใหม่ที่ชัดแจ้งตรงขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้น ความวิปลาสที่เราไปหลงอ่ะมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับจะได้เวทนาแท้ขึ้นมาแล้วเราก็ใช้ประโยชน์มันได้นะวันหนึ่งที่ร้อนที่เราหนาวเราอาจจะใช้พริกสักหน่อยหนึ่งก็ได้เพื่อเป็นพลังเราใช้ประโยชน์มันได้ในด้านที่มันเป็นพิษร้อนนิดร้อนนี่แหละนะครับสาธุครับ
กราบขอบพระคุณคุณรู้
ค่ะเราจะผ่านไปที่นาลีนะคะค่ะล่าสุด